สวัสดีค่ะแม่มาคนนี้ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่นิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะคะ บริเวณสามแยกค่ายลูกเสือนะคะ นิคมเหมราชนะคะ หนองระลอกนะคะ ไม่ไกลจากตัวตลาดนิคมพัฒนานะคะ พิกัดตรงนี้นะคะที่เรามาพามารีวิวนะคะ เป็นบ้านเข้าใหม่ค่ะ พื้นที่นะคะหนึ่งงานค่ะ หรือหนึ่งร้อยตารางวานะคะจำนวนสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัว จอดรถได้หลายคันมาก เพราะว่าพื้นที่หนึ่งงานนะคะกว้างขวางสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวหนึ่งงานนะคะ หลังนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็พิกัดเส้นทางการเดินทางนะคะ อยู่ไม่ไกลจากสามแยกค่ายลูกเสือตรงนิคมเหมราชนะคะ เดี๋ยวพาไปดูบริเวณด้านหน้ากันนะคะ ทางเข้าของตัว บ้านเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในโครงการนะคะ เป็นลักษณะที่ดินแบ่งขายนะคะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นถนนลาดยางมะตอยนะคะ เข้ามาเนี่ยจะเป็นถนนดินนะคะ ถนนดินกว้างหกเมตรค่ะ แล้วก็ด้านในสุดเนี่ยจะพบกับบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ ขนาดหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งงานเต็มนะคะ เดี๋ยวเราทำกำแพงให้กับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ด้านข้างเป็นที่เปล่าอีกหนึ่งงานตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำบ้านมือหนึ่งนะคะ เป็นสไตล์นอร์ดิกสามห้องนอนสองห้องน้ำให้นะคะ ส่วนหลังนี้เดี๋ยวเราจะรีโนเวทนะคะทำรั้วให้ทำประตูให้นะคะ การเข้าออกสะดวกสบายนะคะ ขนาดสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัว เดี๋ยวปรับปรุงให้ใหม่ทั้งหลังนะคะ ลักษณะตัวโครงสร้างของบ้านโครงสร้างยังดีมากๆเลยนะคะ หลังคาเป็น ซีแพคโมเนียนะคะ แล้วก็ตัวโครงสร้างของบ้าน เรียบร้อยดีมากๆ เดี๋ยวเราพาไปชมด้านใน โรงจอดรถอันนี้มีหนึ่งคันแล้ว เดี๋ยวเราต่อเติมเพิ่มให้อีกจอดได้หลากหลายคันแน่นอนเลยนะคะ ลักษณะตัวบ้านเป็นบ้านยกสูง เวลาเราเดินขึ้นมาบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านเนี่ยอากาศเย็นมากๆค่ะ เพราะว่ารายล้อมด้วยสวนยางนะคะ ลมดีอากาศเย็นนะคะ ต้นมะยมต้นนี้เดี๋ยวเราจะคงไว้ให้สำหรับลูกค้าเป็นสิริมงคลให้กับตัวบ้านนะคะ อันนี้เราเดินขึ้นมาบริเวณด้านหน้าบ้านนะคะ อากาศดีลมเย็นเนื่องจากว่าบ้านเนี่ยยกสูงนะคะ จากพื้นเนี่ยถึงเก้าสิบเซนเลยนะคะ เดินขึ้นมาเนี่ยค่ะ แล้วดูฮวงจุ้ยของประตูนะคะ ประตูเนี่ยเป็นประตูไม้นะคะ แล้วก็เป็นลักษณะดวงวงกลมแบบนี้นะคะ มองเข้ามาแล้วรู้สึกดึงดูดมีพลังนะคะ พอเข้ามาภายในของตัวบ้านนะคะก็จะพบกับโทนสีของตัวบ้านเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะรีโนเวททาสีข้างในนะคะ จะคล้ายๆสีเดิมเป็นโทนสีขาว off-white แบบนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็พื้นบ้านเนี่ยทันสมัยมากๆ เป็นพื้นแกรนิโตอยู่แล้วด้วยนะคะ ส่วนบริเวณด้านซ้ายมือตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะกั้นเป็นห้องกระจกให้เป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ ก็จะได้ห้องนอนใหญ่ๆเลยนะคะ อีกหนึ่งห้องแล้วก็บานหน้าต่างเนี่ยรายล้อมนะคะ ส่วนกำแพงเดี๋ยวเราทำให้รอบบ้านความสูงหนึ่งเมตรแปดสิบเซนติเมตรเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับลูกบ้านนะคะ อันนี้พื้นเป็นพื้นแกรนิโตสีขาวนะคะ สะอาดตามากๆ แล้วก็ด้านซ้ายกับด้านขวาเป็นอีกสองห้องนอนนะคะ ประตูห้องนอนเป็นประตูบานไม้จริงนะคะ บ้านหลังนี้น่าอยู่มากๆ เหมาะสำหรับคนที่แบบรักธรรมชาติ อยากปลูกผักปลูกต้นไม้นะคะ บนพื้นที่หนึ่งงานนะคะ แล้วก็เป็นฝ้าเรียบแต่งหลุมทั้งหลังนะคะ พื้นที่สะอาดมากๆนะคะ นี่ให้ดูบริเวณโดยรอบของตัวบ้านนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ พิกัดบริเวณหนองละลอกแยกค่ายลูกเสือนะคะ พื้นที่หนึ่งร้อยตารางวาเต็มนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนที่สองนะคะ ห้องนอนทั้งสามห้องเนี่ยบอกเลยใหญ่มากๆ ใส่โต๊ะตู้เตียงไซส์ใหญ่ได้เลย แล้วก็พื้นที่ห้องโถงของตัวบ้านก็กว้างขวางใหญ่มากๆนะคะ พื้นที่ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องครัวนะคะ สิ่งที่ลูกค้าเห็นตอนนี้คือเป็นบ้านก่อนปรับปรุงหลังนี้คือเจ้าของเก่าคือดูแลบ้านไว้ดีมากๆนะคะ ครัวอันเนี้ยก็สวยเดี๋ยวเราปรับปรุงทำให้ใหม่ให้สวยงามสะอาดเรียบร้อยส่วนด้านหลังตรงนี้จะเป็นส่วนของพื้นที่ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็ ใหญ่สะดวกสบายมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีโนเวทให้นะคะสำหรับลูกค้าที่ กำลังมองหานะคะ บ้านเดี่ยวหนึ่งร้อยตารางวานะคะ ในราคาที่จับต้องได้แบบสบายๆนะคะ ก็หลังนี้ตอบโจทย์ฝ้าเรียบทั้งหลังนะคะ ฝ้าเรียบแต่งหลุมทั้งหลังนะคะ โครงสร้างบ้านดีมากๆนะคะ แล้วก็บนพื้นที่หนึ่งร้อยตารางวาเต็มนะคะ หลังบ้านก็อากาศดี เปิดมาลมเย็นมากๆ ตอนนี้อาจจะยังดูรกๆนะคะ เดี๋ยวเราทางเราดำเนินการ เคลียร์พื้นที่ให้นะคะ นี่ก็เพื่อนบ้านน่ารัก สวัสดีค่ะ <laughs> เพื่อนบ้านนะคะ นี่มีต้นขนุนหลังบ้าน เดี๋ยวยังคงไว้ให้ เพราะว่าพื้นที่ของตัวบ้านน่ะเลยต้นขนุนออกไปอีกนะคะ พื้นที่โดยรอบของตัวบ้าน ตอนนี้เรายืนอยู่บริเวณด้านหลังนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมบริเวณด้านนอกนะคะ ย้ำว่าหลังนี้หนึ่งร้อยตารางวานะคะ หนึ่งร้อยตารางวาเต็มนะคะ พื้นตัวบ้านกว้างขวางห้องโถงใหญ่นะคะ สามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะคะ กว้างมากๆ บ้านน่าอยู่อากาศดีร่มรื่นสะดวกสบาย แล้วก็ไม่ได้ห่างไกลชุมชนมีเพื่อนบ้านรายล้อมเต็มไปหมดเลยนะคะ เวลาเราเดินออกมาด้านหน้าบ้านเนี่ยที่ชอบมากๆคือบ้านเนี่ยยกสูงจากพื้นถึงเก้าสิบเซนนะคะ ด้วยความที่เขายกสูงขึ้นมาเนี่ยเวลาเรายืนบนบ้านเนี่ยเราจะรู้สึกว่าบ้านเราเนี่ยอยู่สูงเหมือนอยู่บนเนิน ซึ่งตัวบ้านเนี่ยตั้งอยู่บนเนินอยู่แล้วนะคะ แล้วตัวบ้านเนี่ยยกสูงขึ้นไปอีกทำให้ความรู้สึกเวลาเราอยู่ในบ้านเนี่ยโปร่งปลอดโปร่งมากๆนะคะ เนี่ยให้ดูตัวบ้านเต็มๆนะคะ ทรงบ้านเดิมๆก็คือสวยทันสมัยมากๆ เป็นแบบจั่วแบบนี้นะคะ เรียบหรูสวยงาม ด้านซ้ายด้านขวาพื้นที่คงเหลือเยอะมากๆเลยนะคะ ที่เห็นไม่มีรั้วเดี๋ยวเราทำรั้วให้นะคะ เรียบหรูสวยงามแน่เนแน่นอนนะคะ สไตล์โทนสีที่เราจะ ทำนะคะ ก็จะเป็นโทนสีเทาเข้มเทาอ่อนตัดขาวนะคะ ด้านในจะเป็นโทนสีขาว off-white นะคะ อันนี้เป็นลักษณะด้านข้างของตัวบ้านนะคะ แล้วก็ด้านหลังบ้านเหลือเยอะมากๆเลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า หก สอง เก้า สี่ เก้า นะคะ หรือ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า หก เก้า สอง นะคะ ทางเรามีบริการยื่นกู้ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ยินดีต้อนรับนายหน้าทุกท่านนะคะ เข้ามาร่วมงานกันนะคะ The Marconi Property Thailand นะคะ มีบ้านหลากหลายให้ลูกค้าทุกท่านได้เลือกนะคะ ไม่เลือกไม่เป็นไรนะคะ ปรึกษาฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ พื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางวา สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว จอดรถได้หลายคันมากๆ มีรั้วเดี๋ยวทำรั้วให้นะคะ
สองร้อยตารางวาพี่ขาย
ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ แล้วก็มีที่เปล่าด้านข้างตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้ที่เปล่าเพิ่ม ตรงนี้อีกหนึ่งงานนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้ สองร้อย ตารางวา เอาไว้ปลูกผักทำสวนตรงนี้เหมาะเลยนะคะ เราก็ขายที่เปล่าให้ด้วยนะคะ บนพื้นที่หนึ่งงานบวกอีกหนึ่งงานเป็นที่เปล่านะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ พิกัดดีมากๆหนองละลอกบ้านค่ายนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีการเงินการงานที่มั่นคงมั่งคั่ง ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ